แต่ก็ก็กว้างอยู่ ไม่ได้ไม่ได้กว้างมากนะคะ เพื่อนๆจะบอกว่าที่ชี้นี่คืออะไรรู้ไหมลมพัดเย็นมากนะคะลมตรงนี้นะคะ ต้องระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าเป็นเนินชันเป็นเนินชันนะคะ ก็ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ที่มาส่งกำลังใจให้ยุพาแล้วก็เป็นพลังอืมเป็นไงคะ จริงๆแล้วมีฝนพรำๆไปแล้วนะคะ มีฝนพรำๆไปแล้วนะคะ แต่ว่ายุพาฝนหยุดอ่าอันนี้คือบึงนะคะ บึงน้ำน้ำคือบ่อน้ำอะไรค่ะ แต่ก็ก็กว้างอยู่ ไม่ได้ไม่ได้กว้างมากนะคะ พัดเย็น ที่ชี้ตรงนี้ก็คือลมพัดเย็นมาก อยากให้เห็นเห็นเห็นใบไม้ไหมคะ ใบไม้พลิ้วไหวนะคะ ใบไม้พลิ้วขอบคุณมากมาย ลมพัดเย็นมาก ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ มีเหงื่อด้วย มีเหงื่อแตะปลายจมูก ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย บ่ายสองครึ่งนะคะ บ่ายสองครึ่งนะคะ ทักทาย อ่า มาเดินค่ะ เดินชิลนะคะ เดินชิลที่สวนสาธารณะเหมือนเดิมนะคะ อืม เป็นไงคะ จริงๆแล้วมีฝนพรำๆไปแล้วนะคะ มีฝนพรำๆไปแล้วนะคะ แต่ว่ายุพาฝนหยุดฉันก็ยังปลิวเลยนะคะ ลมเย็นมากนะคะ ลมเย็นมาก เราจะให้ชมชมใบไม้นะคะ ใบไม้ นั่นวิวข้างหลังเป็นยังไงบ้าง พัดเย็น ที่ชี้ตรงนี้ก็คือลมพัดเย็นมาก อยากให้เห็นเห็นเห็นใบไม้ไหมคะ ใบไม้พลิ้วไหวนะคะ ใบไม้พลิ้วฉันก็ยังปลิวเลยนะคะ ลมเย็นมากนะคะ ลมเย็นมาก เราจะให้ชมชมใบไม้นะคะ ใบไม้ นั่นวิวข้างหลังเป็นยังไงบ้าง คือเก่าคือเดิมนะคะ คือเก่าคือเดิมนะคะ ก็มาชมบรรยากาศนะคะ ต้นไม้ร่มรื่นค่ะ ร่มรื่น แล้วนะคะนุภาก็ดูฟ้าฟ้า อ่า บ่ายสามใช่ไหมบ่ายสาม พลังบวกให้ยุพานะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ยุพาก็ไม่ได้ไปไหนไกลมากก็คือเอาที่บริเวณร่มรื่นนะคะ ฉันก็ยังปลิวเลยนะคะ ลมเย็นมากนะคะ ลมเย็นมาก เราจะให้ชมชมใบไม้นะคะ ใบไม้ นั่นวิวข้างหลังเป็นยังไงบ้าง พลิ้วไหวนะคะ พลิ้วไหวลมเย็นสบายนะคะ ให้ให้ให้ชมนะคะ อุ๊ยผมผมเพื่อนๆจะบอกว่าที่ชี้นี่คืออะไรรู้ไหมลมพัดเย็นมากนะคะลมเพื่อนๆจะบอกว่าที่ชี้นี่คืออะไรรู้ไหมลมพัดเย็นมากนะคะลมพัดเย็น ที่ชี้ตรงนี้ก็คือลมพัดเย็นมาก อยากให้เห็นเห็นเห็นใบไม้ไหมคะ ใบไม้พลิ้วไหวนะคะใบไม้พัดเย็น ที่ชี้ตรงนี้ก็คือลมพัดเย็นมาก อยากให้เห็นเห็นเห็นใบไม้ไหมคะ ใบไม้พลิ้วไหวนะคะ ใบไม้พลิ้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายนะคะ ตอนบ่ายๆนะคะ ตอนนี้ก็เวลาเป็นเวลา น่าจะแถวแถวบ้านนะคะ ก็คือไม่ไกลมากนะคะ ค่ะ ก็อยากจะให้ชมต้นไม้ อุ๊ย คือเก่าคือเดิมนะคะ คือเก่าคือเดิมนะคะ ก็มาชมบรรยากาศนะคะ ต้นไม้ร่มรื่นค่ะ ร่มรื่น วิวบรรยากาศนะคะ รอบๆ รอบๆนะคะ เดินได้เลย เดินได้เลยนะคะ เดินชม กลัวเหมือนกันนะคะ เวลาเดินไปพบกันใหม่ อ่า อันนี้คือบึงนะคะ บึงน้ำ น้ำคือบ่อน้ำนั่นแหละค่ะ แต่ก็ ก็กว้างอยู่ ไม่ได้ ไม่ได้กว้างมากนะคะ วิวบรรยากาศนะคะ รอบๆ รอบๆนะคะ เดินได้เลย เดินได้เลยนะคะ เดินชม กลัวเหมือนกันนะคะ เวลาเดิน อืม เป็นไงคะ จริงๆแล้วมีฝนพรำๆไปแล้วนะคะ มีฝนพรำๆไปแล้วนะคะ แต่ว่ายุพา ฝนหยุดฉันก็ยังปลิวเลยนะคะ ลมเย็นมากนะคะ ลมเย็นมาก เราจะให้ชมชมใบไม้นะคะ ใบไม้ นั่นวิวข้างหลังเป็นยังไงบ้าง วิวไหวนะคะ พลิ้วไหวลมเย็นสบายนะคะ ให้ให้ ให้ชมนะคะ อุ๊ย ผม ผม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายนะคะ ตอนบ่ายๆนะคะ ตอนนี้ก็เวลาเป็นเวลา น่าจะวิวบรรยากาศนะคะ รอบๆ รอบๆนะคะ เดินได้เลย เดินได้เลยนะคะ เดินชม กลัวเหมือนกันนะคะ เวลาเดิน ฉันก็ยังปลิวเลยนะคะ ลมเย็นมากนะคะ ลมเย็นมาก เราจะให้ชมชมใบไม้นะคะ ใบไม้ นั่นวิวข้างหลังเป็นยังไงบ้าง ไม้นะคะ ใบไม้ ว้าว ใบไม้ปลิวเชียวนะคะ ลมเย็นมากค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่รับชมนี่ชมใบมาบ่ายสองครึ่งนะคะ บ่ายสองครึ่งนะคะ ทักทาย อ่า มาเดินค่ะ เดินชิลนะคะ เดินชิลที่สวนสาธารณะเหมือนเดิมนะคะ แถวแถวบ้านนะคะ ก็คือไม่ไกลมากนะคะ ค่ะ ก็อยากจะให้ชมต้นไม้ อุ๊ย ร่มรื่นค่ะ จะให้ชมนะคะ บาย พบกันใหม่ ฉันก็ยังปลิวเลยนะคะ ลมเย็นมากนะคะ ลมเย็นมาก เราจะให้ชมชมใบไม้นะคะ ใบไม้ นั่นวิวข้างหลังเป็นยังไงบ้าง วิวไหวนะคะ พลิ้วไหวลมเย็นสบายนะคะ ให้ให้ ให้ชมนะคะ อุ๊ย ผมผม ขอบคุณมากมาย ลมพัดเย็นมาก ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ อุ๊ยมีเหงื่อด้วย มีเหงื่อแตะปลายจมูก ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย อืม เป็นไงคะ จริงๆแล้วมีฝนพรำๆไปแล้วนะคะ มีฝนพรำๆไปแล้วนะคะ แต่ว่ายุพาฝนหยุดได้พบกันใหม่ บ่ายสองครึ่งนะคะ บ่ายสองครึ่งนะคะ ทักทาย อ่า มาเดินค่ะ เดินชิลนะคะ เดินชิลที่สวนสาธารณะเหมือนเดิมนะคะ วิวบรรยากาศนะคะ รอบๆ รอบๆนะคะ เดินได้เลย เดินได้เลยนะคะ เดินชม กลัวเหมือนกันนะคะ เวลาเดิน เพื่อนๆจะบอกว่าที่ชี้นี่คืออะไรรู้ไหม ลมพัดเย็นมากนะคะ ลมพัด อ่า อันนี้คือบึงนะคะ บึงน้ำ น้ำคือบ่อน้ำนั่นแหละค่ะ แต่ก็ ก็กว้างอยู่ ไม่ได้ ไม่ได้กว้างมากนะคะ ฉันก็ยังปลิวเลยนะคะ ลมเย็นมากนะคะ ลมเย็นมาก เราจะให้ชม ชมใบไม้นะคะ ใบไม้ นั่น วิวข้างหลังเป็นยังไงบ้าง วิวไหวนะคะ ผิวไหว ลมเย็นสบายนะคะ ให้ ให้ ให้ชมนะคะ อุ๊ย ผม ผม ร่มรื่นค่ะ จะให้ชมนะคะ คือเก่า คือเดิมนะคะ คือเก่า คือเดิมนะคะ ก็มาชมบรรยากาศนะคะ ต้นไม้ ร่มรื่นค่ะ ร่มรื่น ขอบคุณมากมาย ลมพัดเย็นมาก ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ อุ๊ยมีเหงื่อด้วย มีเหงื่อแตะปลายจมูก ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย ลมเย็นมากค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่รับชมนี่ชมใบไม้ ลมเย็นมากค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่รับชมนี่ชมใบไม้แถวแถวบ้านนะคะ ก็คือไม่ไกลมากนะคะ ค่ะ ก็อยากจะให้ชมต้นไม้ อุ๊ย อ๋อ นะคะ ก็ ขอบคุณนะคะ ก็ ขอบคุณ อ่า พี่ๆเพื่อนๆนะคะ อืม เป็นไงคะ จริงๆแล้วมีฝนพรำๆไปแล้วนะคะ มีฝนพรำๆไปแล้วนะคะ แต่ว่ายุพา ฝนหยุด ลมเย็นมากค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่รับชมนี่ชมใบมาบ่ายสองครึ่งนะคะ บ่ายสองครึ่งนะคะ ทักทาย อ่า มาเดินค่ะ เดินชิลนะคะ เดินชิลที่สวนสาธารณะเหมือนเดิมนะคะ อืม เป็นไงคะ จริงๆแล้วมีฝนพรำๆไปแล้วนะคะ มีฝนพรำๆไปแล้วนะคะ แต่ว่ายุพาฝนหยุดพัดเย็น ที่ชี้ตรงนี้ก็คือลมพัดเย็นมาก อยากให้เห็นเห็นเห็นใบไม้ไหมคะ ใบไม้พลิ้วไหวนะคะ ใบไม้พลิ้วเพื่อนๆจะบอกว่าที่ชี้นี่คืออะไรรู้ไหม ลมพัดเย็นมากนะคะ ลมพัดนะคะ ใบไม้ ว้าว ใบไม้ปลิวเชียวนะคะ วิวบรรยากาศนะคะ รอบๆรอบๆนะคะ เดินได้เลย เดินได้เลยนะคะ เดินชม กลัวเหมือนกันนะคะ เวลาเดิน เพราะว่าต้องต้องยุพาจะต้องเอ่อต้องบรรยายนะคะ เป็นเสียงตัวเองนะคะ เพราะว่าแล้วนะคะยุพาก็ดูฟ้าฟ้าอ่าบ่ายสามใช่ไหมบ่ายสามเพราะว่าต้องต้องยุพาจะต้องเอ่อต้องบรรยายนะคะ เป็นเสียงตัวเองนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆจะบอกว่าที่ชี้นี่คืออะไรรู้ไหม ลมพัดเย็น